รายการเสียงตามสายสารนารู้ เรามีข่าวสารและกิจกรรมดีๆมาฝากท่านผู้ฟังของเรา ขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ โดยงานประชาสัมพันธ์
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนตำบลแม่หละทุกท่านนะครับและท่านผู้ฟังที่รับฟังทางช่องทางออนไลน์ของเราไม่ว่าจะเป็นทางเพจ Facebook ขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละหรือช่องทาง YouTube ขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเสียงตามสายประจำวันพุธที่หกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้ทุกท่านอยู่กับกระผมนะครับนายวิกันทกาศตำแหน่งนักประชาสัมพันธ์ผู้ดำเนินรายการของทุกท่านเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับเรามีข่าวสารข้อมูลที่น่าสนใจมาแบ่งปันให้ทุกท่านได้รับทราบกันไม่ว่าจะเป็นข่าวกิจกรรมในพื้นที่การพัฒนาต่างๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของเรานะครับ หวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์และร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาชุมชนไปด้วยกันขอให้ท่านฟังทุกท่านรับฟังกันอย่างเพลิดเพลินติดตามข้อมูลดีๆจากพวกเราได้ในรายการของเรานะครับเข้าสู่ช่วงแรกของเรานะครับกับช่วงข่าวกิจกรรมขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ เมื่อวันที่หนึ่งถึงสี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสำนักปลัดได้นำรถบรรทุกน้ำออกปฏิบัติหน้าที่สนับสนุนน้ำสำหรับอุปโภคให้กับชาวบ้านในพื้นที่บ้านแม่ละยางหมู่สองตำบลแม่ละอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจากปัญหาการขาดแคลนน้ำในช่วงนี้โดยเน้นการส่งน้ำอย่างทั่วถึงและเพียงพอต่อความต้องการของประชาชนเพื่อให้ชาวบ้านสามารถใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้อย่างสะดวกงานป้องกันยืนยันว่า จะให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่นะครับเพื่อลดผลกระทบจากปัญหาการขาดแคลนน้ำสำหรับอุปโภคให้แก่ประชาชนในพื้นที่ของเราครับ ข่าวกิจกรรมต่อไปนะครับวันจันทร์ที่สี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนายพิสิทธิ์มะละเจริญพรนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการคณะของกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละนะครับ รวมไปถึงกำนันผู้ใหญ่บ้านโรงเรียนในพื้นที่ตำบลแม่หละ และภาคีความร่วมมือได้แก่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแม่หละและกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนได้เข้าร่วมประชุมเตรียมการจัดงานประเพณีลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากในการประชุมครั้งนี้นะครับได้มีการวางแผนการจัดงานลอยกระทงให้มีความปลอดภัยและเหมาะสมพร้อมทั้งส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนในชุมชนเพื่ออนุรักษ์วัฒนธรรม ของไทยเรานะครับ และสืบสานประเพณีอันดีงามให้ยั่งยืน อีกทั้งยังมุ่งเน้นการส่งเสริม ความร่วมมือระหว่างหน่วยงานภาครัฐและภาคประชาชน ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตและสังคมของตำบลแม่หละของเราด้วยครับ ข่าวกิจกรรมถัดไปนะครับ วันจันทร์ที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม องค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ ได้ดำเนินการจัดเก็บขยะในพื้นที่โรงเรียนห้วยนกกก และบริเวณสายนอกอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ เพื่อลดปริมาณขยะสะสม อีกทั้งเป็นการสร้างสิ่งแวดล้อมที่สะอาดปลอดภัยสำหรับเด็กนักเรียน และประชาชนในชุมชน โดยมีการดำเนินงานเก็บขยะอย่างสม่ำเสมอ เพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิต และสุขอนามัยที่ดีให้แก่ประชาชนในตำบลของเรานะครับ และข่าวกิจกรรมสุดท้ายของวันนี้นะครับ วันอังคารที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คณะสุ่มตรวจอาหารกลางวัน จากกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม องค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ ได้ออกติดตามตรวจสอบ และประเมินผลการดำเนินโครงการอาหารกลางวัน ณ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านทีหนือคี เพื่อให้ความมั่นใจว่าการจัดเตรียมอาหารกลางวัน มีคุณภาพสะอาด และเพียงพอสำหรับเด็กเล็ก ทั้งนี้เพื่อส่งเสริมสุขภาพและพัฒนาการที่ดีของเด็กในชุมชนครับ ช่วงต่อไปนะครับ เป็นช่วงกิจกรรมฝากข่าวประชาสัมพันธ์ ประชาสัมพันธ์ผลดำเนินงานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด องค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ สรุปผลดำเนินงานในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเน้นไปที่การพัฒนาชุมชน และส่งเสริมคุณภาพชีวิตของประชาชน โดยมีโครงการและกิจกรรมต่างๆ ที่สำเร็จลุล่วงตามแผนที่วางไว้ จัดทำโดยงานประชาสัมพันธ์สำนักปลัด ท่านใดที่รับชมผ่านช่องทางออนไลน์ Facebook หรือทาง YouTube สามารถสแกน คิว อาร์ Code เพื่อรับชมวิดีโอสรุปผลดำเนินงานขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละได้เลยนะครับ ประชาสัมพันธ์เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องประชาชนตำบลแม่หละและท่านผู้ฟังทุกท่าน เที่ยวงานประเพณีลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด องค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ มาร่วมสืบสานประเพณีลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บริเวณท่าน้ำสะพานบ้านแม่หละยาง หมู่ที่สอง ตำบลแม่หละ อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตาก ภายในงานนะครับ จะมีกิจกรรมต่างๆที่น่าสนใจมากมาย อาทิ การประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่ง การแสดงละครพม่า การแสดงของเด็กนักเรียน การประกวดกระทงใหญ่พร้อมขบวนแห่ตะการตา การประกวดนางนพมาศจำแลง ขอเชิญทุกท่านนะครับ มาร่วมงานกันอย่างพร้อมเพรียง เพื่อสืบสานวัฒนธรรมอันดีงาม และร่วมลอยกระทง เพื่อความเป็นสิริมงคลในปีนี้นะครับ ซึ่งกิจกรรมต่างๆในงานของเรานะครับ มีอย่างมากมาย เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบเจ็ด จะมีการประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่งนะครับ ทุกท่านสามารถร่วมแรงกำลังใจส่งแรงเชียร์ให้กับนักร้องตัวแทนหมู่บ้านแต่ละหมู่นะครับ สิบสอง หมู่บ้านนะครับ ร่วมกันประกวดร้องเพลงและส่งกำลังแรงใจเชียร์หมู่บ้านของท่านเองนะครับ เชิญชวนทุกท่านนะครับที่มีความสามารถในการร้องเพลงนะครับ ร่วมเข้าการประกวดแข่งขันร้องเพลงไทยลูกทุ่งในวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดขึ้นโดยองค์การบริหารส่วนตำบลเม่หละ งานประเพณีลอยกระทงของเรานะครับ โดยผู้มีสิทธิ์เข้าร่วมนะครับ ทุกเพศทุกวัยที่รักในเสียงเพลงลูกทุ่ง หมายเหตุนะครับ เรารับเฉพาะคนในตำบลของเรานะครับ ชิงเงินรางวัลรวมกว่า ห้าพัน บาท ณ สถานที่บริเวณเม่หละยางหมู่ที่สองนะครับ โดยเริ่มต้นแข่งขันประกวดร้องเพลงในวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ ทุกท่านที่มีความประสงค์อยากสมัครขับร้องเพลงนะครับ แข่งขันร้องเพลง สามารถสมัครได้ด้วยตัวท่านเองนะครับ ผ่านองค์การบริหารส่วนตำบลเม่หละ มาแสดงความสามารถและเพลิดเพลินกับเสียงเพลงลูกทุ่งไปพร้อมกันนะครับ ไฮไลท์ของเราในปีนี้นะครับ เรายังมีการประกวดนางนพมาศจำแลงในคืนวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เตรียมพร้อมรับความบันเทิงกันหรือยังครับ ทุกท่านครับ กับการประกวดนางนพมาศจำแลงสาวประเภทสอง ร่วมสนุกม่วนจอยกันนะครับ ท่านใดที่มีความประสงค์สมัครนะครับ สามารถส่งใบสมัครได้ที่องค์การบริหารส่วนตำบลเม่หละ ซึ่งนางนพมาศจำแรงในปีนี้นะครับ เราเปิดโอเพ่นนะครับ ทุกพื้นที่สามารถมาสมัครได้นะครับ ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับ คืนวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ยังมีการประกวดกระทงใหญ่พร้อมขบวนแห่ตระการตานะครับ ขอเชิญชวนท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ เที่ยวงานประเพณีลอยกระทง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อสืบสานประเพณีลอยกระทง ระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ จบไปแล้วนะครับกับรายการเสียงตามสาย ทุกท่านสามารถติดตามข่าวสารต่างๆ ขององค์การบริหารส่วนตำบลเม่หละ ผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เม่หละ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือทางเพจ Facebook องค์การบริหารส่วนตำบลเม่หละ ยังสามารถติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า เจ็ด เก้า ทางโทรสาร ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า สาม เก้า หรือทางไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์ saraban_tak@maehla ดอท จี โอ ดอท ที เอช ศูนย์ข้อมูลข่าวสารของราชการงานประชาสัมพันธ์ สำนักปลัด องค์การบริหารส่วนตำบลเม่หละ รายการเสียงตามสาย ออกอากาศผ่านทางหอกระจายข่าวไร้สายเป็นประจำ ทุกวันจันทร์ วันพุธ และวันศุกร์ เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป และท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ยังสามารถติดตามรับฟังย้อนหลัง ได้ผ่านช่องทาง YouTube ชื่อช่ององค์การบริหารส่วนตำบลเม่หละ สำหรับวันนี้การประชาสัมพันธ์เสียงตามสาย ศูนย์ข้อมูลข่าวสารของราชการ องค์การบริหารส่วนตำบลเม่หละก็หมดเวลาลงแล้วนะครับ มาพบกันใหม่ได้อีกครั้ง กับรายการเสียงตามสายที่จะนำเรื่องราวและข้อมูลข่าวสารสาระน่ารู้ต่างๆ มาฝากให้ชาวตำบลเม่หละของเราและท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับทราบกันครับ ด้วยความปรารถนาดีจากทีมผู้บริหารนำทีมโดยนายพิสิทธิ์ เม่หละเจริญพร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเม่หละสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับฟังนะครับ และหากท่านใดมีข้อสงสัยหรือข้อเสนอแนะเพิ่มเติม ก็สามารถติดต่อเข้ามายังองค์การบริหารส่วนตำบลเม่หละได้ตามช่องทางดังกล่าวที่เราได้แจ้งไว้ก่อนหน้านี้นะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าข้อมูลต่างๆ จะเป็นประโยชน์ต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนของเราสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าลากันไปก่อน สวัสดีครับ
รายการเสียงตามสายสาระน่ารู้ เรามีข่าวสารและกิจกรรมดีๆมาฝากท่านผู้ฟังของเรา ขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่ละลา